โครงการ วัดสายตา ตัดแว่นสายตา และตัดผมฟรี ที่หมู่บ้านบัวทองธานี สท.กาญจนาสุภารมย์ สมาชิกสภาเทศบาลเมืองใหม่บางบัวทอง และเป็นประธานผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนจังหวัดนนทบุรี จัดกิจกรรมนำจักษุแพทย์ที่มีความรู้ด้านสายตา วัดสายตาประกอบแว่นฟรีสำหรับด้านสายตาสั้น และนำโครงการตัดผมฟรีของชมรมอาสาพัฒนาชุมชน มาออกหน่วยบริการในหมู่บ้านบัวทองธานี เมื่อวันที่ 17 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี้ โดยประกาศเสียงตามสาย นำรถประชาสัมพันธ์ ให้ประชาชนที่มีอายุ 40 ปีขึ้นไป และมีปัญหาด้านสายตา ให้มาลงทะเบียนวัดสายตาประกอบแว่นฟรี โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย โดยมีประชาชนที่ได้รับข่าวสารมาลงทะเบียนอย่างมากมาย ซึ่งโครงการนี้เป็นโครงการของบริษัท Vision Service ซึ่งออกหน่วยบริการชุมชนฟรี ทั่วจังหวัดนนทบุรี และในวันที่ 17 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ได้มาออกหน่วยโดยการประสานงานกับสท.กาญจนาสุภารมย์ และในวันนั้นเป็นวันหยุด สท.กาญจนาสุภารมย์ก็ได้นำโครงการตัดผมฟรีมาบริการชุมชน มีผู้ใช้บริการตั้งแต่เด็กนักเรียน ประชาชนทั่วไป ผู้สูงอายุ การให้บริการในครั้งนี้ มุ่งหวังดูแลผู้มีรายได้น้อย ให้มาใช้บริการตัดผมฟรี กราบขอบพระคุณทีมงานของช่างแดงเป็นอย่างมากค่ะ ที่ให้บริการชุมชนชาวบัวทองธานีมาโดยตลอด โครงการตัดผมฟรีนี้สังกัดในกลุ่มงานพัฒนาชุมชนจังหวัดนนทบุรี เครื่องมือสะอาด ทันสมัย ปลอดภัย ช่างผู้มีความรู้ความสามารถในการตัดผมจำนวน 10 คน ที่มาลงพื้นที่ให้บริการชุมชนในวันที่ 17 ที่ผ่านมา นางกัญจนาสุภารมย์ ในฐานะประธานชมรมอาสาพัฒนาชุมชนจังหวัดนนทบุรี และคณะชุมชน ชาวบัวทองธานี กราบขอบพระคุณคณะเจ้าหน้าที่ที่มาลงพื้นที่วัดสายตาประกอบแว่นสายตายาวให้ฟรี บริษัทวิชั่นเซอร์วิส และขอบพระคุณผู้ใหญ่ตู่ชนิตาที่มาให้บริการลงพื้นที่ชุมชนตัดแว่นฟรีมาโดยตลอด กัญจนาสุภารมย์ ภาพข่าว สุกัญวลีสุวรรณ รายงาน